มอร์นิ่งทุกคนสวัสดีตอนเช้าเนาะเห็นนอ้องอยู่กับพ่อขวัญยังซี่แมนแล้วนนน้องเสียหัวเฮ้ยโบเม่เนาะเมื่อไี้ก็เป็นเมื่อสันวันดีนะเนาะเดือนสามไม่ออกเดือนสามเดือนสามออกไม่สามคำเนาะทุกคนนอนนีนะนอนเขาก็จะได้จัดงาน <c oughs> มาซีซูวขวัญหัวไงพุท่าเนาะและว้วก็แบบมีเครื่องเกี่ยมเดียบนระ้อยเนาะและว้วก็เมื่อนี้เขาก็จะมีหมูพร้อมเลยขวแบบซื้อหมูปิ้นมาเป็นตู๋เลยแล้วกนจัดงานเล็กๆน้อยๆกันตาม พี่เขามาเพลงนี้แล้วเนาะอันนี้ก็จะมาพามาเบ่งเนาะว่ามีอย่างนาแน่ในผ้ะขวนนะ <c oughs> านของเขากระสือเด็กคนสั้นในน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะอัน <c oughs> นี้กจ็จะมีน้องหมูตัวนี้ไซส์8โลเนาะทุกคน,น,นเนาะกรอบเลยแล้วก็นผ้าขวัญพามเนา่จะมีอะไรมีไฟมีขันมีเข่ามีไข่ มีขนมมีน้ำมีแบบซีนอโลก็จะมีข้าวน้ำข้าวซุปข้าวซุปอันนี่จะเป็นข้าวซุปนี่สองแล้วก็จะมีขันท้า แต่ละบอลก็จะแตกต่างกันไปเนาะบางบอลก็จะใส่เป็นไก่แต่ว่าที่เขาใส่หมูนี่ก็เพราะว่ามันเหตุภูเทาเนาะก็เลยจะเป็นหมูไปแล้วก็บางบอลเนาะเขาเจ้าก็ะจามีแบบหมูซาเล้าขา้าวมีข้าวมีเหล้ามีของเก็บผ้าอาหารเต็มเหล้า,า,าเนี่ยประมาณนี้แล้วคุณเนาะข้อมูลลึกๆหลายคนอาจจะหู้แล้วหรือว่าพยายังบุกหูก็สามารถไปเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ อ่า YouTube หรือว่า Google แน่เนาะเดินสายเขาให้สังเขปมันก็จะมีข้อมูลลึกกว่านั้นแต่ว่านอ้องกับเชมาเก็บภาพบรรยากาศที่ว่าเราได้จัดง,งานกันเมื่อนี้ทุกคนน่าได้ไปนพร้อมกันเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพือนครัวน้องวามเมื่อนี้เชฟเพิ่นจะเชียงกิบไปเบ่งกันเรื่องที่เขาก็มางเพือนครัวน้องมาเจอกับแม่ครัวค่ะประจําทุกงานก็ต้องเป็นเพิ่นแหละ อต้องบอกตอผมก็ไม่ด้นบเมนูนี้ก็ซื้อเสยเนาะคนเราเขามาอล้ต้องเข้ามาเขับิกะไปปรุงวัชิบานก่อนนะของน้องนะต้อมมานัเคยเป็นคนที่อายนะพันบุคคลกล้าบึงกล้าจเองอต้องไม่ไปโสด้อโซดโสดนะัวยังอยู่เ่านะโดัวตายแล้วัวยังอยู่มาซานมาเดี๋ยวสิคะ ตอนนี้น้องก็ได้นังค่ะจะได้จุดถ้าพีท่ทาเป็มาให้ครบก็น้องพี่เจะได้มาบาสีอุย้ยนั่นบุบบุบบุสวยอันนี้คือบาญ,ญี่ปุ่นยูฮือนนี้ดีน้อยก็จะหลายหน,หน้อยนึงนะทุกคนน้องให้บอกเดี๋ยวจะเสียมยิ้วม้วนบานนี้คืนดีอืมกนาดูนาะเดี๋ยวจะเ,นเ็นบรรยากาศทางนอ

พันบอกพี่นิกผู้เดียวมึงนี่ยน่ะอ้อ้าวมันนอนหงอดิจันพู้นก็บม่ได้จะเก็บเลยแม่พายอยากใด้อรอันเข้าของหมอเอาเนาะใช่เหมใเนี่ยคงได้ปแล้วจำูก่เหตเออเอา่ใส่จะชีนวย โจมาตั้งไว้คันชิน้่งมากนั่งกาเลยนั่งละแม่นั่งละแม่มันหูว่ามันจะได้ลายเน้อตา้งกรลุกเลยแม่นั่งลงนั่งลงที่เข้ากรบใครลูกเอาเอาโจมันนี่กอนเตียมพิธีแล้วนน้อปสก่อเดี๋ยวเบ่งว่าาพองมีการจะเองาีไทยาีม่ไม่เท่าเนาะ เออจน่าหมูนี่เอาลงเอาลงนี่จะไปวะเออเออเอาลงฮะเอา้ไปเอาไอ้ข้าวนี่แล้วเอ้ิมาัอไกนเนี่ยเไตมควไม่เลยลกอันนี้อันนี้เอออีมานั่งเอเาว ปีไม่ลาวได้ไม่ขั้นเราะเเข้าใจผู้เอาเอาควันให้นายสันนี่สันรนดีเอาให้ย่างเอาให้ย่างเอ็นนี่ยามาที่นี่มานั่งใกล้ย่างมานั่งมานั่งผู้แค้นที่นี่เอเอาไหมอาคคือคนเล่ไม่ได้นะจะจักเรียนเดี๋ยวเข้าไปผู้เขาไปเพี่คนเร่ร่คนผู้ชายเปียงเมืองใหผู้ชายเปียงเมืองนี้ เบี่ยงแพรให้แน่แม่บ้าแม่ยังจงเบี่ยงแพรให้เียไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อม่ใช่

ไหเป็นสปากนหนมานั่งแม่มานั่งแม่ันชุกคนแม่ตุงเกลาตุงขวัญให้มันดีสั่งปั่นพูดเท่าไหันมันลุ้นเลยเอาเงาไปหาหายเป็นมือมากเป็นใบักมากเลยใส่ใส่ใสใส่ใส่ใส่หน้าแม่เอาใส่น้าแม่ ยังจ้าไม่นาค่หมดหได้ไรหม่ได้ละ đ ด้อันยิดโคกประเพนีได้เด้อเอาต้าไวันคืนมาอยู่เงินกุญแจเนื้อนำโจ้ให้ดีให้เศร้าผู้หลานกันได้ดีขึ้นการใกล้เด้อจับไม่จับกได้นะถูกเอาได้จับลั้เอดเด้อเอาเก้าควันมานอนมาเด้อมาอยู่เงินกุจเด้อพอเดียวแม่เดียววันมันแค่บคได้านอี พอเดียวลอมัแคบนัอันนี้ชาเลโกะท่านแม่มัใช่คิดเรยอะไรกนี้อันนี้นีกคือใหน้ทางพอนนี้เปนปูลงแล้วคนเรามันูได้เน่ยเลยเอาเอาใส่ถุงแม่เลยสักกันยักกั้ดี ไม่ได so no. ้เอาดูพวกสิกินใมือกเอาไปให้นั่นนี่มานี่ไม่ได้เอาใกินด้มเาใปใส่หมบอกพ่อบอกแม่มาได้ไหมีน้ำก็ตายมันจะได้กิน่เออเอาน้บเวน้ำบริเวณให้น้องไ้ม่เอาูดไดนี่ก็ได้บิเนั่นะลูกเต้ากก็ปุกควันให้ยูดีมีเองยูนน่นลานเอานี่ออนอปีกแล้วนี่้อ้อนไปแล้วเองมันมาด้อน้ำน้นเนาะให้ยูเป็นห้องโอมใส่ลูกหลานแบบนี้แหละ ให้ดูใหญ่เงดูหญ่นาักูคน้าสิบเีร้อยทีเด้อไอ้การี่เราไม่ทอยู่ร้ใจละั้แนกานั้นเราไป่าให้เราตายใชแล้่เอาทีเสอโอยล้นเอาเงน้มนี่ลูกันเื่กินข้าวไดอ้าไมมาเไปหาบาไหาาไปหามาหาเงินมาเดี๋ยวาไรกันร่ปาที่หล่ันน ให้เข้าให้ควันมาเด้อเดินเม่คิดาให้ใครเวยน้องพู้เอาแล้วให้มายูนะมาเยอะีนี้หลานกับลาวขอมกขวัใจลูกหลานพู้เอาให้อยู่ซุ่มงานเยนห้ยดีมีเงี้เอาเองไปแล้วบน่ะ ร้านก็หาเงินมาทาได้ปีใหม่มาแล้วอันที่ไล่ส่งไปกี่เก้าไี <an> ้ปีใหม่มาแล้วมีจานดีๆน้องเอาหน่เากรสือกิแ้งอ่าถูกหลยส่าง้นไปยังเลย อันนี้ละมือดีของผูทเท่กอย่างใดก็ดีเดือชาไม่ชามข้ามไม่เลยไทยแต่แค่ไขเพชรคู่เฮือนอ้าวไม่ให้ครายรันเลยนะบเลยเนาะวันนี้มาใครที่ว่าบังคับยูอยากผู้หอยน้องกับมาเลย เจ้าเ่อนี่ก็เซตพิธีไปแล้วเนาะกันมัดแนอว่าบาซีสุขวัญเดือนสามไม่เดือนสามออกไม่สามคำเนาะกัเป็นเมือสันอันดีเด้อดไพท่วเราคิดไม่ยูเนาะจารขับคอเดินนำหนันข่งอฮันนโซวิไซิโซวิลาเดือนลำลำรวยแล้วก็ที่สำคัญเนาะมันนี่ก็เป็นมือพิธีเนาอะไรอะไรโด เป็นมื้อดีของมุทาเนาะแล้วก็หลายๆคนอาจจะไปไสบ้าดไปบูชาเงินแล้วก็บูชาโลดบูชาเราเข้านะอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮากัได้มาบูชาเออโบแบตได้มาบาสิบีทองใช่คือน่าสุขภาพสูงแห้งอะไรก็แบบไปบูนิ้งไสให้ลูกให้เล่าให้ลูก เวลาเนี่ยเด้อคนเด้เดอดอาว่าพี่น้องพี่จะต้องขอโทษเอาัยเนาะอันนี้กับกิจภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนในเบิเ่องบอกเลยเลยว่ามื้อนี้กับเป็นมื้อสำคัญอีกอย่างเนาะที่ว่าครอบครัวหลายๆญาติพี่น้องนอง้อมพากัน มารวมญาติกันอ่าแล้วหลายคนอาจจะถามว่าเอ้าแล้วตุ๊เสยเด้ติ๊กเชมเดชอันนั้นกับเติดอีกายทั้งแม่เนาะอันนี้นกับติดไฟหนึ่งของครอบครัวน้อกันท anyway. ุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับสไครต์ถ้าว่าบังคลิปนี้แล้วลอาหมักเนาะกับกระต้านใจให้น้องเลยเด้อตอนนี้ต้องขอนตัวไปแล้วมันตั้นได้มาแขนแล้วลูกให้เท่ามาแขนให้ได้ค่ะเดชตัวก็แจกใช้กับขนมเลยเด็เนาะ้อาให้แข็งแข่งให้ร้ำให้รวย

ัเลเรเราบอกบอกเราว่าอายุมันควรยืนเจริญหน้าที่การงานให้ร่ำให้ไหวกันที่ไี้ป้เลยลองไลฟ์ัก c c e s อ everything งแล้วแั้งใจเด้มแว่าหาเงินหาำเลี้ยงลูไม่ได้ัไหน่ายเอาเงนจายเยอะมาดกก็ดีเอาประตูไเออได้ได้ได้ยี่ามันีก็ได้

เอาซิมามามาเขียนฮายุสกิเนาะซึ公公公่งมันเป็นคนญี ik> ik ่ปุ่นมั่วเพร่ะที่เข้าใจคำอวยพรของเราอย่างนี้ใช่กระไเต็มกำลังเลยทันทีไก่หรอไก่ย มือด <ort. S 1> ีมืองามคูกรากันดีคูรกันจ๊าใ่ห้ได้ให้มีให้รำให้รวยรวเล้ยงวม่่ต้องแ้แปงเนี่ยเราทำไรแบงแล้ยิ่เียบร้อยแล้วเราเราผสมผสกระาษสกินได้เลยแล้วห่ะทอะไรบ้างทคารนเนะครนนยเดียวไปบไป้โตนะใคอยากกินไกินมาชิช่าให้เรา

เขาจับตาไว้ตัวนึงละหนังกรอบแซ่บดีนะมาโอ้ย